ฮัลโหลสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel Krootent สอนดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการเรียงข้อมูลโดยใช้โปรแกรม Google Spreadsheet นะครับ ซึ่งได้จากการที่เราให้นักเรียนทำข้อสอบของเรานะครับผม แล้วเราจะนำ ข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาเรียงข้อมูลเรียงเป็นห้องเรียงเป็นเลขที่นะครับแบบวิธีง่ายๆนะครับอยากรู้ว่ามีวิธีขั้นตอนการทำยังไงไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับผมไปกันเลย
ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตาม แล้วไปกดกระดิ่งไปที่แจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องครูเต้นสอนดีด้วยนะครับ
ครับวันนี้ก็จะมาสอนนะครับวิธีการเรียงข้อมูลที่เราได้จากโปรแกรม Google Form นะครับ เพื่อที่จะคิดคะแนนนะครับนักเรียนนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็เปิดที่ Google Chrome นะครับ จากนั้นนะครับทำการ Sign in ด้วย Gmail ของเรานะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Google App นะครับจุดทั้ง 9 จุดตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปครับ ให้เราเลือกไปที่ Form นะครับ โอเคครับ ต่อไปให้ทุกคนนะครับเลือกไปที่ ฟอร์มที่เราออกข้อสอบไว้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ในตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นข้อสอบปลายภาคนะครับงานออกแบบและเทคโนโลยีชั้นม.5 นะครับ ตอนนี้เราจะสามารถดูว่ามีคนเข้ามาทำข้อสอบแล้วกี่คนนะครับให้คลิกไปที่การตอบกลับครับ สำหรับการตอบกลับตรงนี้นะครับโปรแกรมก็ จะแสดงนะครับส่วนแรกก็จะเป็นข้อความนะครับสำหรับใครที่ตอบคำถามนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดนะครับเราปิดแล้วนะครับปิดรับคำตอบแล้วนะครับก็คลิกที่ปุ่มนี้นะครับผม แล้วก็โปรแกรมจะแสดงกราฟิกนะครับเป็นค่าเฉลี่ยค่ามัธยฐานนะครับแล้วก็ช่วงคะแนนนะครับที่นักเรียนทำข้อสอบได้จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็สรุปนะครับคำถามข้อไหนที่ตอบพลาดบ่อย นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เรียงคะแนนเป็นอีเมลนะครับ แล้วก็รายชื่อนะครับรายชื่อที่ คน กรอกแบบฟอร์มในการทำข้อสอบเรามีชื่ออะไรบ้างก็สามารถเช็คตรงที่ชื่อนามสกุลตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็จะแสดงเป็นกราฟิกแสดงชั้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็แสดงนะครับข้อต่างๆนะครับว่าตอบถูกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะแสดงเป็นกราฟนะครับกราฟิก นะครับออกมาให้เราเห็นนะครับ ในแต่ละข้อประมาณนี้นะครับว่าตอบถูกประมาณกี่คนกี่คนนะครับ ทีนี้เรามาต่อ นะครับเราจะ เริ่มทำการสรุปคะแนนแล้วก็คิดคะแนนนะครับสำหรับที่ คนที่เข้ามาเข้าสอบว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ก็ เราจะไปคลิกที่ปุ่มตรงนี้ครับ ดูคำตอบในชีตนะครับดูคำตอบในชีตนะครับซึ่งโปรแกรมมันจะทำการ Export ข้อมูลทั้งหมดของเราออกมาเป็น Google Sheet ในลักษณะคล้ายๆกับโปรแกรม Excel นะครับ เพื่อที่เราจะนำคะแนนเหล่านั้นนะครับไปประมวลผลต่อไปได้นะครับ ให้คลิกที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับดูคำตอบในชีตนะครับคลิกเข้าไปเลยครับ ถ้าสมมุติตอนนี้ถ้าใครคลิกครั้งแรกนะครับมันจะมี pop-up หน้าต่างแจ้ง ให้เราว่าจะทำการสร้างชีตใหม่ขึ้นมาตอนนี้ถ้ามีขึ้นมาก็ตอบตกลงไปได้เลยครับแต่ถ้าเกิดเราคลิกแล้ว1ครั้งนะครับครั้งต่อไปถ้าเราคลิกอีกนะครับโปรแกรมจะไม่ถามอะไรแล้วครับจะเปิด Google Sheet นะครับแล้วก็จะแสดงนะครับข้อมูลของนักเรียนผู้เข้าสอบทั้งหมดให้เรานะครับในหน้าต่างของ Google Sheet ตรงนี้ นะครับซึ่งตอนนี้ข้อมูลก็จะยังสเปะสปะนะครับไม่เรียงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้น พอเราได้ข้อมูลของ Google Sheet แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็ให้ทุกคนไปที่เมนูไฟล์ครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง ดาวน์โหลดนะครับผม แล้วก็เลือก Microsoft Excel นะครับ ก็จะเห็นแท็บด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับโปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตนะครับมาไว้ที่ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับซึ่งตรงนี้จะไปอยู่ที่ Drive My Document ห้องดาวน์โหลดนะครับ หรือนะครับเราสามารถคลิกที่ ไฟล์ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะคลิกรูปสามเหลี่ยมตรงนี้เลือกคำสั่ง Open ก็ได้นะครับได้หมดนะครับหรือจะเปิดโฟลเดอร์ก็ Show in Folder ตรงนี้ได้เลยนะครับ ขออนุญาตคลิกที่ไฟล์ตรงนี้ได้เลยครับผม ขออนุญาตย่อนะครับ Google Sheet ไว้นะครับ จากนั้นนะครับถ้าใครใช้ Office 2016 นะครับก็จะเหมือนเป็นแบบในรูปนะครับจะมี Pop up มุมมองนะครับว่า ต้องการจะเปิดการแก้ไขเกี่ยวกับไฟล์นี้ไหมนะครับให้ทุกคนคลิกเปิดการใช้งานการแก้ไขครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรม Excel นะครับเรียงข้อมูลของนักเรียนทั้งหมดที่เข้ามาสอบนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะสอนวิธีการเรียงข้อมูลง่ายๆแล้วกันนะครับจะขออนุญาตลบคำตอบออกก่อนนะครับลบคำตอบออกก่อนเนาะนะครับ เราก็น่าจะรู้คำตอบที่เด็กตอบมาอยู่แล้วนะครับ เพื่อที่จะให้เซลล์ดูง่ายนะครับ วิธีการลบนะครับก็ นะครับไปที่คอลัมน์แล้วกันนะครับ ขออนุญาตลบที่คอลัมน์ G นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่ด้านบนตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับแล้วเลือกคอลัมน์นะครับ จากนั้นก็เลื่อนไปครับ เลื่อนไปหาคอลัมน์สุดท้าย ก็น่าจะประมาณที่คอลัมน์ AJ นะครับ กด Shift ที่คีย์บอร์ดนะครับ ค้างไว้แล้วกดที่ AJ ครับผม แล้วก็ ลบครับ ที่มี ไปที่เมนูเซลล์ตรงนี้นะครับ เลือกคำสั่งลบครับผม ลบเซลล์ตรงนี้ไปนะครับ เพื่อที่เราจะได้เห็น นะครับ ข้อมูลที่ง่ายๆสบายตานะครับ ตอนนี้เราก็เหลือข้อมูลที่เราเหลือไว้ก็จะมีเวลานะครับ ที่อยู่อีเมลนะครับ แล้วก็คะแนนนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ชั้น เลขที่นะครับ ส่วนคำตอบตะกี้เราลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนนี้มันยังบันทึกอยู่ในที่ Google Spreadsheet นะครับ เราสามารถดาวน์โหลด มาดูคำตอบทีหลังก็ได้ เกิดเด็กสงสัยนะครับว่าทำไมถึงได้คะแนนแค่นี้นะครับ สามารถไปดาวน์โหลด Google Spreadsheet ลงมาให้เด็กดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการลบข้อมูลที่ ให้มันดูง่ายแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการเรียงห้องแล้วกันครับผม วิธีการเรียงห้องนะครับ เราก็จะทำการ คลิกซ้าย1ครั้งครับ คลิกเมาส์ค้างไว้นะครับ แล้วก็ทำลากนะครับ ลากเลือกเซลล์ทั้งหมดครับผม เลือกเซลล์ทั้งหมดในตัวอย่างมีทั้งหมด304 บรรทัด แบบนี้ นะครับ คลิกซ้ายนะครับค้างไว้แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ คลุมข้อมูลทั้งหมดนะครับ จากนั้นให้มองไปที่เมนู เรียงลำดับนะครับ จะเป็นลูกศร A ถึง Z แล้วก็จะมีกรวย แบบนี้นะครับ ให้ติ๊กไปที่รูปมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วเลือกคำสั่งเรียงลำดับแบบกำหนดเองครับ จากนั้นจะเกิดหน้าต่างเรียงลำดับขึ้นมานะครับ ให้เราไปดูที่คอลัมน์นะครับ ที่เราจะเรียงแล้วกันนะครับ ให้เลือกไปที่ ชั้นครับผม ชั้นนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับผม ลำดับก็น้อยที่สุดไปหามากที่สุดครับผม จากนั้นกดตกลง ก็จะเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้นะครับ สังเกตดูว่า ห้องก็จะเรียงแล้วนะครับ เป็นห้อง 1 นะครับ ห้อง 2 ห้อง 3 ห้อง 4 ห้อง 5 ห้อง 6 ห้อง 7 ห้อง 8 ห้อง 9 และห้อง 10 เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ step ต่อไปนะครับเราจะทำการเรียงเลขที่ครับผม ก็ใช้วิธีการเดิมนะครับในการเรียงเลขที่นะครับ ทำการคลิกครับผม เลือกตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ เซลล์ที่ช่อง A1 นะครับคลิก เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ ลากคลุมดำนะครับจนถึงเซลล์สุดท้ายของห้อง1ตรงนี้ นะครับแล้วก็ปล่อย นะครับจากนั้นไปที่เมนูเดิมครับ เรียงลำดับนะครับและกรอง คลิกมุมสามเหลี่ยมเลือกคำสั่งเรียงลำดับแบบกำหนดเองครับผม ตรงนี้เราเปลี่ยนนะครับเรียงลำดับตาม เปลี่ยนเป็นเลขที่ครับ ค่าเซลล์เหมือนเดิมครับผมลำดับจากน้อยที่สุดไปหามากที่สุดจากนั้นกดตกลงครับ คลิปครับเรียบร้อยครับตอนนี้ก็จะเรียงเลขที่แล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ถึงเลขที่สุดท้ายคือ37นะครับ เวลาเราเรียงเลขที่เราจะเรียงทีละห้องนะครับเรียงทีละห้องนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเรียง ห้องที่2นะครับม.5/2 นะครับ ทีนี้มันจะมีเทคนิคนิดนึงนะครับ เราจะต้องเลือก นะครับเซลล์เลยไปที่ห้อง1 1เซลล์แล้วกันนะครับ ก็คือจะต้องคลิกเริ่มตั้งแต่เนี่ยนะครับเลขที่37ของห้อง1นะครับ เราก็ดูนะครับอันนี้ก็คือ เซลล์ที่ A38 นะครับเราต้องเลือกนะครับเลือกกินไปใน เลือกกินไปห้องอื่นนะครับ1บรรทัดนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับจากนั้นให้เลือก นะครับที่คนสุดท้ายของห้อง2แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ดูไว้นะครับว่า คอลัมน์ที่เราจะเรียงก็คือคอลัมน์ ที่มีเลข37ตรงนี้นะครับ เลขที่37ตรงนี้นะครับเพราะมันเรียงมันจะเริ่มเรียงแต่บรรทัดถัดไปนะครับผม แล้วก็ไปที่ เรียงลำดับและการกรองครับไปที่เรียงลำดับแบบกำหนดเองครับผม จากนั้นนะครับเลือกเรียงลำดับตามนะครับ เห็นเลข37ไหมครับตรงนี้นะครับให้เลือก37ครับ ซึ่งมันก็คือคอลัมน์เลขที่ครับผม แล้วก็เลือกน้อยสุดไปหามากสุดแบบนี้ครับ เริ่มครับเห็นไหมครับห้อง2ก็จะเรียงคะแนนแบบนี้แล้ว นะครับเรียงคะแนนแบบนี้นะครับ ห้องอื่นนะครับก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ เทคนิคก็คือ เราจะต้องเลือกเลขที่สุดท้ายของห้องนี้ครับผม ก็คือเลขที่41ครับแล้วก็ ครอบครับครอบไปถึงเลขที่สุดท้ายของห้อง3ครับแบบนี้ครับ แล้วก็คลิกที่ เรียงลำดับแบบกำหนดเองนะครับ เลือกที่41 ครับ นะครับเลือกที่ 41 นะครับ แล้วกดตกลง แบบนี้ครับ ก็จะเรียงข้อมูลห้อง 3 ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกสักหนึ่งห้องนะครับ ทำสักอีกหนึ่งห้องนะครับ ก็จะเลือกที่เลขที่สุดท้ายของห้อง 3 นะครับเพราะเราจะเรียงของห้อง 4 นะครับคือเลขที่ 41 นั่นเองนะครับเราก็จะคลิกนะครับแถวนี้แล้วก็ลากคุมนะครับ ลากคุมนะครับ เลขที่สุดท้ายของห้อง 4 นะครับ จากนั้นก็ไปที่เรียงลำดับครับแบบกำหนดเองนะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับที่ 41 นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ของเลขที่ครับแล้วกดตกลงครับ เรียบร้อยครับห้อง 4 ก็ เรียงข้อมูลเรียบร้อยแล้ว นะครับห้องอื่นนั้นก็สามารถใช้วิธีแบบเดียวกันนะครับเทคนิคการเรียงข้อมูลก็คือเราจะต้องทำการคลิกเลือกนะครับคลิกเลือก เลขที่สุดท้ายนะครับของห้อง ที่เราเรียงเสร็จแล้วนะครับแล้วก็คุมไปนะครับคุมไปถึง นะครับห้องที่เราต้องการนะครับแบบนี้นะครับอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็คลิกที่ เรียงลำดับแบบกำหนดเองนะครับแล้วเราก็ดูนะครับ คอลัมน์ที่เป็นเลขที่ก็คือเลข 42 ตรงนี้เราก็มาเลือกที่ 42 ครับแล้วกดตกลงครับ เรียบร้อยแล้วครับห้อง 5 ก็จะเรียงข้อมูล แบบนี้แล้วนะครับ สำหรับห้องอื่นๆก็ใช้วิธีนี้แบบเดียวกันนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะ Copy นะครับ Copy ข้อมูล นะครับ Copy ข้อมูลของห้องนี้นะครับ นะครับแล้วก็ไปสร้างชีตใหม่ นะครับ ก็ได้นะครับไปสร้างชีตใหม่ นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับผม นะครับไปสร้างชีตใหม่นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น 5/1 นะครับประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะนำข้อมูลนะครับ นำข้อมูลไปสร้างเป็นห้องต่างๆได้เลยนะครับ ส่วนวันที่เราไม่อยากได้เราก็คลิก นะครับลบตรงนี้ออกไปก็ได้นะครับ เราก็รู้แล้วนะครับนี่คือของห้อง1นะครับ เลขที่ 1 2 3 4 5จนถึง37อยู่ตรงนี้นะครับคะแนนก็คือช่อง B ตรงนี้ นะครับช่อง B ตรงนี้ก็เรียงคะแนนมานะครับก็สามารถจะทำ เรียงคะแนนตามห้องต่างๆได้เช่นเดียวกันครับผม ครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปวิธีการสอนการเรียงข้อมูลนะครับ โดยใช้โปรแกรม Google Spreadsheet นะครับดาวน์โหลดลงมานะครับเราใช้โปรแกรม Excel ง่ายๆนะครับเรียงห้องเรียงเลขที่นะครับผม หากเพื่อนๆนะครับรับชมคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์นะครับมีคำถามก็สอบถามที่ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ Channel Krootent สอนดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับบ๊ายบาย